สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวปนัดดาเล่นวารี ลูกเกด มาจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมหาวิทยาลัยนะคะ จะดำเนินการเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างปริมาณก๊าซเรือนกระจกกับการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้หวนคืนกลับสู่ธรรมชาติ ผ่านกิจกรรมที่ว่านะคะ ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป้าหมายที่สำคัญนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งเป้าหมายที่จะเป็นสถาบันต้นแบบทางด้านเกษตรที่ยั่งยืน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหลือศูนย์ภายในปีที่กำหนด โดยให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบและนวัตกรรม การดำเนินการเพื่อความเป็นกลางทางคาร์บอนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ดำเนินการโครงการต่างๆ เช่น 1. การจัดพลังงาน พลังงานหมุนเวียน ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ การสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด การประหยัดพลังงาน ค่ะ และ 2 นะคะ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวและการปลูกต้นไม้ ส่งเสริมโครงการปลูกป่าในพื้นที่สีเขียวของมหาวิทยาลัย และชุมชนใกล้เคียง เพิ่มการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านพืชที่มีศักยภาพในการดูดซับก๊าซคาร์บอน 3. การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อลดคาร์บอน วิจัยพันธุ์พืชใหม่ที่ช่วยดูดซับคาร์บอนได้ดีขึ้น และมีการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนานวัตกรรมการเกษตรที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน เช่น การใช้ปุ๋ยชีวภาพและระบบชลประทานเพื่อประหยัดพลังงาน 4. การจัดการขยะและการรีไซเคิล ผลักดันการจัดการขยะชีวภาพเพื่อผลิตพลังงานหรือปุ๋ยอินทรีย์ ลดการใช้ถุงพลาสติกแบบครั้งเดียว 5. การส่งเสริมการเดินทางที่ยั่งยืน เช่น เพิ่มบริการรถรับส่ง สนับสนุนให้ใช้จักรยานแทนการเดินเท้า การสร้างความร่วมมือนะคะ ร่วมมือกับหน่วยภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อขยายโครงสร้างการลดคาร์บอน จัดกิจกรรมฝึกอบรมให้นักศึกษาและบุคลากรเพื่อสร้างความตระหนักและความรู้เกี่ยวกับการลดก๊าซเรือนกระจก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่ลดคาร์บอน แต่ยังเน้นสร้างจิตสำนึกเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมในระยะยาวค่ะ ขอบคุณค่ะ